สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวพาพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวนะคะหวยลาวพัฒนาสามสำนักดังนะคะเซียนกุดจับเซียนอุดรเซียนผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สี่พฤศจิกายนแล้วนะคะ พี่น้องเช้าวันจันทร์นะคะ จันทร์วันใหม่วันมหาเสน่ห์นะคะ พี่น้อง พบปะกันทุกวันนะคะ ก่อนออกทำงานตอนสายๆค่ะ พี่น้องอ่ามื้อนี้มีงานอีกแล้วพี่น้องเอ้ยดีใจนี่บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อน <laughs> มีซุมื้อแห่งดีเนาะพี่น้องอืม ถึงมันจะเป็นงาน นานๆมีทีเนาะพี่น้องปีละเทื่อเนาะแต่ก็ยังดีเนาะหนึ่งการไปซอยงานแบบนี้นะคะ พี่น้องคือเป็นการซอยเหลือจุนเจือซึ่งกันและกันเด้นะคะ มันไม่เหมือนงานประจำนะคะบ่คืองานอยู่โรงงานหรือว่างานงานอิหยังก็สร้างที่เป็นงานเงินเดือนนะคะอ่าอันนั้นนี่ถือว่าตายตัวนะคะ อ่า แต่ว่างาน งานงานตามบ้านนะคะพี่น้องปีละเทื่อนี่คือเป็นงานซอยเหลือซึ่งกันและกันเอื้อนว่านหากันได้นะคะพี่น้องมันจะแตกต่างกันนะคะงานประจำกับงาน ซื้อกัน ซื้อค่ากันทั้งใจเนาะพี่น้องอ่าบางคนนี่บ่ไปก็ได้บ่อยากไปนะตรงนี้บ่อยากไปเฮียนนั้นบ่อยากไปจังซี่ก็มีนะคะการแยกแยะของแต่ละบุคคลเนาะอ่าโรงงานเหมือนกันถ้าเราไม่ชอบโรงงานนี้เราก็ไปโรงงานใหม่แม่นบ่เฮ็ดงานเงินเดือนเนาะเออบ่มักผู้นี้เด้ออกดอกจังซี่ก็มีแม่นบ่พี่น้องอืม แต่นี่นะคะพี่น้องการเอื้อนการว่านการหาการจ้างกันจะปฏิเสธกันไม่ได้เลยนะคะนอกจากติดงานนะคะเอ่อติดผู้นั้นติดผู้นี้จังซี่ล่ะพี่น้องอ่าติดเจ้านั้นอยู่เจ้านี้อยู่นะคะก็เลย ปฏิเสธได้นะคะแต่ในค่าทางใจคือสมมติว่าไปเอื้อนแล้วบ่ไปแม่นบ่พี่น้อง เด้อสันนิบาตนี่พี่น้อง ก็จะมีความรู้สึกที่ไม่ดีออกมาน้อยใจนะคะในความรู้สึกคือน้อยนะนะคะพี่น้องเออ คือ คือเอิ้นบ่ไปแท้จังซี่เนาะพี่น้องน้อยใจโอ้ขี้ร้ายแท้กูแม่นบ่พี่น้องเอิ้นไผก็บ่อยากไปซอยจังซี่ก็น้อยใจเดะเนาะอ่าความน้อยใจไม่มีขอบเขตนะคะพี่น้องบางคนก็น้อยใจจนน้ำตาไหลก็มีนะคะพี่น้องบ่มีผู้ส่วนผู้ต่างเนาะยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยามลำบากบ่มีผู้ซอยเฮานะคะพี่น้องมันก็น้อยใจเป็นธรรมดาเนาะค่ะ อ่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่สี่พฤศจิกายนวันจันทร์เนาะก่อนจะไปพบปะกับตัวเลขกับ ดี เอ็น เอ อาจารย์สามสำนักดังนะคะเรามาชมเรื่องงามยามดีกันก่อนที่ว่ามีไหมนะคะแล้วก็มีเรื่องเรื่องใดแน่นะคะที่เราควรจะปฏิบัตินะคะ ค่ะ วันนี้นะคะมันไม่มีฤกษ์งามยามดีอะไรเลยนะคะ พี่น้องแต่มีการเตือนภัยนะคะ เตือนเรื่องของระวังอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทนะคะ เรื่องอารมณ์ร้อนนะคะ ระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ พี่น้องให้ดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนนะคะ พี่น้องอากาศเปลี่ยนบรรยากาศก็มีเย็นมีร้อนนะคะ พี่น้องเอ่อไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเมื่อวานนี่ลมเบิดมื้อพี่น้องนี่แหละคืออากาศเปลี่ยนนะคะ ปกติจะแดดร้อนเนาะอ่ากินน้ำเย็นเบิดมื้อสิแต่เมื่อวานนี่หนาวเด้พี่น้อง นี่แหละอากาศเวลามันร้อนก็ร้อนจนหลังไหม้นะคะ พี่น้องเวลาหนาวหนาวก็หนาวจนตัวสั่นเนาะอ่านี่แหละเราจะปรับสภาพร่างกายไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นให้เตรียมตัวอยู่ตลอดนะคะ เพื่อการดูแลตัวเองนะคะ ให้มีประสิทธิภาพให้มีภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ เตรียมไว้แนวใดเราควรใส่เกี่ยวกับการหนาวทำอะไร ความร้อนเราทำอะไรนะคะ เตรียมตัวเนาะห่อหน้าห่อตาให้มันดีค่ะ พี่น้องอ่าแล้วก็เรื่องของระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะพี่น้องอุบัติเหตุเพศภัยเนาะอ่าแล้วก็เรื่องของการเลิกราหย่าร้างกันนะคะ เรื่องของความรักเนาะก็จะมีมาหลายหนึ่งในเรื่องรักสามเศร้า ในเรื่องเลิกราหย่าร้างนะคะ พี่น้องความเข้าใจกันผิดหรือว่าความโมโหหายพลาดตัวตกต่ำเนาะพี่น้องอ่าแล้วก็ตามต่อเลยนะคะเอ่อเรื่องของเลขมงคลนะคะ พี่น้องอ่าเลขมงคลจะมีเลขห้ามีเลขสามมีเลขสองมีเลขศูนย์นะคะ พี่น้องแล้วก็เลขที่ไม่ควรใช้คือเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็เลือกซ้ายเลือกขวาวันนี้ให้เลือกขวานะคะ บนล่างให้เลือกล่างค่ะสีที่เป็นมงคลนะคะ วันนี้มีสีเขียว สีแดง สีดำ สีชมพูนะคะ สีไม่ควรใช้วันนี้คือสีน้ำตาลนะคะ ค่ะนี่ก็คือสิ่งดีๆที่ซ้อเขียวนำมาฝากนะคะ ใช้เป็นชีวิตประจำวันได้นะคะ มีคนมาพูดมาเล่าให้ฟังเรื่องใดที่ควรระมัดระวังก็ดีเนาะพี่น้อง คนในครอบครัวกันแท้ๆยังไม่ได้มาพูดเรื่องนี้ให้กันฟังนะคะ บางทีการฟังคนอื่นพูดก็เป็นการเตือนสติให้กับตัวเองนะคะ เรื่องไหนดีเรื่องไหนร้ายควรปฏิบัติยังไงควรระวังยังไงก็ให้ดูแลกันนะคะเราได้ฟังเราก็แนะนำคนข้างๆเตือนซึ่งกันและกันได้นะคะ ยังไงก็ซ้อเขียวขอฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะสำหรับเรื่องราวดีๆแต่ละวันนะคะเราไปตาม ดี เอ็น เอ กันเลยนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนาเซียนกุดจับนะคะพี่น้อง เซียนกุดจับนะคะงวดที่แล้ววันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะหวยลาวพัฒนาแตกวิ่งเก้าตัวหน้านะคะพี่น้องแตกหนึ่งเก้าเนาะ แล้วก็แตกวิ่งห้าออกห้าหนึ่งเนาะ นี่คือวิ่งเก้านี่คือออกหนึ่งเก้าชุดหกตัวหน้าล่างค่ะส่วนเลขห้าวิ่งห้าแตกห้าหนึ่งนะคะ นี่คือของเซียนกุดจับนะคะ ตามต่อด้วยเซียนอุดรนะคะแตกยังไงแตกแบบไหนแตกวิ่งสามค่ะเลขออกสามแปดเนาะอาจารย์จับคู่ไม่แตกเลยนะคะงวดนี้ทั้งสามสำนักนะคะแต่จะมาในรูป แบบวิ่งนะคะงวดวันที่สี่แตกจับคู่แน่นอนว่างั้นนะคะพี่น้องอ่าส่วน แตกวิ่งสามแล้วก็แตกวิ่งห้าและวิ่งเก้านะคะอาจารย์เซียนอุดรแตกสามตัวแตกนะคะพี่น้องแตกวิ่งบนวิ่งล่างเลยนะคะอ่าก็ลองพิจารณาเนาะแตกชุดหกตัวหน้าด้วยนะคะอ่าไปรอบด้านเลยนะคะพี่น้องอ่ารัฐบาลเรางวดวันที่หนึ่งนะคะแตกหนึ่งเก้าสามแปดห้าหนึ่งนะคะ อ่าลองพิจารณาในงวดต่อไปนะคะ อ่า งวดวันที่หนึ่งของอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีนะคะแตกวิ่งห้าวิ่งสามวิ่งเก้าเหมือนกันนะคะพี่น้องแต่อาจารย์ไม่ได้จับคู่สามแปดให้เลยนะคะพี่น้อง อ่าลองพิจารณาในงวดต่อไปเนาะงวดนี้ไม่มีใครแพ้ใครแน่นอนแตกแน่นอนวสันพี่น้องเว้ยมีแต่ผู้คักๆเรื่องวันนี้พี่น้องเอาลองตามผู้ใหญ่ใจดีก่อนเลยนะคะพี่น้องคะอ่าผู้ใหญ่ใจดีนะคะงวดสี่พฤศจิกายนหกเจ็ดสำหรับใครที่เล่นหวยลาวนะคะห้ามพลาดโอกาสนะคะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสเนาะ โอกาสดีๆที่มีให้นะคะเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ งวดวันที่สี่พฤศจิกายนหกเจ็ดผู้ใหญ่ใจดีวิ่งเก้าและสองบนล่างค่ะ เลขติดมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดนะคะคู่เด่นสี่เก้าหกสี่หกเก้านะคะ หกสองนะคะเจ็ดเก้าสองห้าเจ็ดสองนะคะอ่าตัวนี้เสื้อเขียวเขียน ผิดนะคะเพิ่มขึ้นมาเองนะคะก็ไม่อยากจะฆ่าทิ้งเนาะเผื่อมันจะเข้าเนาะเพราะว่ามันเข้าในเลขวิ่งของอาจารย์อยู่นะคะ แต่อาจารย์ไม่ได้จับคู่ให้นะคะโอกาสมาสูงเหมือนกันก็เลยไม่ลบทิ้งนะคะเออก็ถือว่าเป็นแนวทางให้เนาะเออจับคู่รองค่ะคู่รองเก้าห้าและสี่สองนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีเนาะแคปหน้าจอไว้ค่ะ เออแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ค่ะทวนให้อีกรอบนึงนะคะสำหรับหวยลาวผู้ใหญ่ใจดีนะคะ สี่พฤศจิกายนหกเจ็ดวิ่งเก้าและสองบนล่างค่ะ เลขติดมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดนะคะคู่เด่นสี่เก้าหกสี่หกเก้าหกสองเจ็ดเก้าสองห้าและเจ็ดสองนะคะคู่รองเก้าห้าและสี่สองค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเรียบร้อยตามต่อเลยนะคะ ตามต่อใน เซียนไหนนะ เซียนกุดจับนะคะสำหรับเซียนกุดจับนะคะงวดวันที่สี่ พฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะ อาจารย์จับวิ่งให้ สองและห้าบนล่างนะคะเลขติดมีสี่มีหกมีเจ็ดมีเก้าค่ะคู่เด่นหกสองเจ็ดสองเก้าสองค่ะสี่ห้าหกห้าและเจ็ดห้านะคะส่วนคู่รองเก้าห้าและสี่สองค่ะแคปหน้าจอกันเลยนะคะ แคปหน้าจอกันให้เรียบร้อยนะคะพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะแต่รอบนี้อาจารย์บอกว่าแตกบนแตกล่างสามสำนักชิงกันแตกเวลาได้หลุดหลุดด้วยกันเวลาเข้าเข้าด้วยกันค่ะพี่น้องอ่างวดนี้ไม่หลุดแท้แน่นอนวสันนะคะอ่าหวยลาวเซียนกุจับสี่พฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะวิ่งสองและห้าบนล่างค่ะ เลขติดมีสี่มีหกมีเจ็ดมีเก้านะคะคู่เด่นหกสองเจ็ดสองเก้าสองสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้า คู่รองเก้าห้าสี่สองค่ะพี่น้องคะ ตามต่อเลยนะคะแคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะค่ะตามต่อเลย ของเซียนอุดรค่ะเซียนอุดร งวดนี้ได้ตัวไหนนะ เออ เซียนอุดรก็ฟันธงและมั่นใจด้วยเหมือนกันนะอ้าว เนี่ยมีสี่หกด้วยชุดของอาจารย์เซียนอุดรมีสี่หกด้วยนะคะตัวที่ซ้อเขียวเขียนผิดนะพี่น้องอืมเขียนเพิ่มขึ้นมานะคะ อ่ะ ตามเลยนะคะเซียนอุดรสี่พฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะ อาจารย์วิ่งสองและสี่บนล่างนะคะวิ่งเด่นสองและสี่บนล่างนะคะเลขติดมีห้ามีหกมีเจ็ดมีเก้านะคะส่วนคู่เด่นสองห้าเจ็ดสองเก้าสองสี่ห้าสี่เจ็ดและสี่เก้านะคะคู่รองก็หกสองและสี่หกค่ะ อ่าแคปหน้าจอพิจารณาได้เลยค่ะ ค่ะทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับหวยลาวเซียนอุดรหนึ่งสี่พฤศจิกายนหกเจ็ดค่ะพี่น้องวิ่งสองและสี่บนล่างนะคะเลขเด็ด อ่าเลขติดก็มีห้ามีหกมีเจ็ดมีเก้านะคะ อ่ามีห้ามีหกมีเจ็ดมีเก้าคู่เด่นสองห้าเจ็ดสองและเก้าสอง สี่ห้าสี่เจ็ดและสี่เก้าค่ะ ส่วนคู่รองหกสองและหกสี่อ่าสี่หกนะคะแคปหน้าจอกันให้เรียบร้อยนะคะพี่น้อง ทวนเรียบร้อยแล้วแคปหน้าจอนะคะ อาซอเขียวก็ฝากสิ่งดีๆไว้เพียงแค่นี้โชคโชคดีมีชัยสุขุสุขคนพอกันไม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ